สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการตรวจสภาพจิตผ่านบทสนทนาของตัวละคร ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียน สามารถเข้าใจแนวทางการตรวจสภาพจิต และนำไปประยุกต์ใช้ในการดูแลผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
การตรวจสภาพจิต หรือที่เรียกว่า MSE เป็นทักษะสำคัญที่นักศึกษาพยาบาลต้องเรียนรู้ เพราะช่วยประเมินสภาวะทางจิตใจของผู้ป่วยอย่างเป็นระบบทำให้เข้าใจความผิดปกติของอารมณ์พฤติกรรม และกระบวนการคิด เพื่อวางแผนการดูแลได้อย่างเหมาะสม เรามาติดตามเนื้อหาบทละครเพื่อทำความเข้าใจเรื่องการตรวจสภาพจิตสำหรับนักศึกษาพยาบาลไปพร้อม ๆ กันนะคะ
สวัสดีจ้ะแอนนา วันนี้มาแต่เช้าเชียว มีธุระอะไรหรือเปล่าจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณคาเรน พอดีหนูมีการบ้านที่จะต้องทำเรื่องการตรวจสภาพจิตค่ะ หนูไม่เข้าใจเลยค่ะ วันนี้หนูเลยจะมาขอคำอธิบายจากคุณคาเรนค่ะ คุณคาเรนมีเวลาว่างให้หนูไหมคะ ได้เลยจ้ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการตรวจสภาพจิตกันนะจ๊ะ หรือที่เรียกว่า Mental Status Examination ก่อนอื่น แอนนาต้องทราบก่อนว่า หัวข้อในการตรวจสภาพจิตจะประกอบด้วยหัวข้อใหญ่ประมาณ แปด หัวข้อดังนี้
General appearance.
ลักษณะทั่วไป
Speech and stream of talk.
ลักษณะการพูดและกระแสการพูด
Mood and affect.
ด้านอารมณ์
Thought.
ความคิด
Perception.
การรับรู้
Cognitive function.
การรับรู้ตนเองและสิ่งแวดล้อม
Judgment.
การตัดสินใจ
Insight.
การหยั่งรู้ความเจ็บป่วยของตนเอง หัวข้อแรกลักษณะทั่วไป General Appearance ต้องประกอบด้วยอะไรบ้างคะ นิยมประเมินและบันทึกผล สาม ด้านใหญ่ ๆ ได้แก่ หนึ่ง ลักษณะโดยทั่วไป
Appearance.
ได้แก่ ลักษณะท่าทางภายนอกโดยทั่วไปของผู้รับบริการ เช่น การมองสบตา ท่าทาง รูปร่าง ขนาดของร่างกาย การแต่งกาย ความสะอาด และความเหมาะสมของร่างกาย รวมถึงลักษณะเด่นหรือด้อยที่พบเห็นได้ชัดเจน เช่น แผลเป็นที่เห็นชัดเจน หรืออวัยวะที่พิการใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ ต่อไปคือทางด้านพฤติกรรม
Behavior.
เราจะบันทึกการเคลื่อนไหวของผู้รับบริการว่าเป็นปกติหรือไม่ เช่น มีอาการกระตุกของหน้าหนังตาหรือท่าทางกระสับกระส่าย กระวนกระวาย การผุดลุกผุดนั่ง โดยควรบรรยายถึงเหตุการณ์หรือบริบทที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวนั้นๆด้วย เช่น ถ้าผู้รับบริการมีอาการกระวนกระวาย ก็ควรจะบันทึกให้ชัดเจนว่าการกระวนกระวายนั้นเกิดขึ้นขณะพูดถึงเรื่องอะไรใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ เก่งมากๆค่ะแอนนา เราจะต้องบันทึกให้ชัดเจนว่าสาเหตุหรือเรื่องอะไรที่ทำให้มีอาการกระวนกระวาย กระสับกระส่าย หัวข้อต่อไปนะจ๊ะที่เราจะต้องตรวจในลักษณะทั่วไปคือท่าที
Attitude.
ท่าทีมักหมายถึงท่าทีของผู้รับบริการที่มีต่อพยาบาล เช่น ให้ความร่วมมือ เป็นมิตร หรือท่าทีหวาดระแวง ไม่ไว้วางใจคุกคาม ก้าวร้าว ระมัดระวังตัวมากเกินไป แอนนาขอยกตัวอย่างการบันทึกผลการตรวจในหัวข้อนี้นะคะ เช่น ผู้ป่วยหญิงไทยวัยรุ่น รูปร่างผอม ใส่เสื้อผ้าสะอาด มีกลิ่นสุราเล็กน้อย นั่งก้มหน้า จับมือ ขยับตัวบ่อยๆ มีท่าทีกระสับกระส่าย แต่ให้ความร่วมมือในการสนทนา เก่งมากจ้ะแอนนา หัวข้อต่อไปนะคะ เป็นการพูดและกระแสการพูด
Speech and stream of talk.
ลักษณะการพูดหรือ speech เป็นการสังเกตน้ำเสียง เช่น ดังหรือเบา จังหวะการพูด เช่น เร็วหรือช้า หรือพูดตะกุกตะกัก หรือพูดติดอ่าง หรือมีการหยุดพูด หรือน้ำเสียงราบเรียบ หรือที่เรียกว่าโมโนโทน นอกจากนี้ต้องสังเกตความผิดปกติของคำพูด เช่น ใช้คำพูดแปลกใหม่ที่ผู้ป่วยเข้าใจเพียงคนเดียว และถ้าพบว่ามีความเปลี่ยนแปลงของลักษณะการพูดหรือจังหวะการพูดในลักษณะที่พูดถึงเรื่องอะไร พยาบาลควรบันทึกไว้ด้วย เช่น พูดช้าลง พูดสั่นสั่นเครือ เมื่อพูดถึงเรื่องของลูก เข้าใจแล้วค่ะ เช่น พูดเสียงดังขึ้นและพูดเร็วขึ้น เมื่อพูดถึงประเด็นที่ตนเองทะเลาะกับพี่สาว อย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ ถูกต้องแล้ว ต่อไปสิ่งที่จะต้องสังเกตในหัวข้อของการพูดและกระแสการพูดก็คือ หัวข้อกระแสการพูด Stream of Talk ซึ่งจะเป็นตัวสะท้อนถึงความผิดปกติของกระบวนการคิดของผู้รับบริการ นั่นหมายถึงความผิดปกติของกระบวนการคิด สามารถแสดงออกให้เราเห็นได้โดย ผ่านทางคำพูดของผู้รับบริการ ลักษณะกระแสการพูดที่พบได้บ่อย มีอะไรบ้างนะคะ
Coherent speech.
เป็นการพูดตอบต่อเนื่อง พูดในเรื่องราวที่เกี่ยวข้อง และต่อเนื่องกัน
Incoherent speech.
พูดเรื่องหนึ่งแล้วข้ามไปอีกเรื่องหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวข้องกัน มักพบในผู้ป่วยที่มีความผิดปกติด้านความคิด เช่น ผู้ป่วยที่มีอาการทางจิต
Relevant speech.
คือการที่ผู้รับบริการตอบตรงคำถามจ้ะ
Irrelevant speech.
ตอบเป็นเรื่องอื่นที่ไม่ตรงกับสิ่งที่ถาม มักพบในผู้ป่วยที่มีความผิดปกติด้านความคิด เช่น ผู้ป่วยที่มีอาการทางจิต
Loosening of associations.
หมายถึงลักษณะของผู้ป่วยที่มีอาการพูดสับสน ไม่สามารถเข้าใจเรื่องราวได้ใช่ไหมคะ ใช่แล้วจ้ะ ต่อไปเป็นกระแสการพูดที่มีลักษณะพูดอ้อมค้อมวกวน แต่ยังพอเข้าใจเรื่องราวได้
Circumstantial speech.
ผู้ป่วยมักพูดโดยให้รายละเอียดข้อมูลเสริมมาก ใช้เวลานานกว่าจะให้ข้อมูลที่สำคัญ เปลี่ยนเรื่องพูดบ่อยมาก
Flight of ideas.
จำได้ค่ะ เป็นกระแสการพูดในเรื่องใดแล้วเปลี่ยนเป็นอีกเรื่องหนึ่ง โดยแต่ละเรื่องยังสามารถฟังเข้าใจได้ มักพบร่วมกันกับการพูดมากขึ้น และเร็วขึ้น ใช่จ้ะ เรามักพบอาการนี้ได้บ่อยในผู้ป่วยโรคอารมณ์สองขั้ว ในช่วงที่เป็น manic episode เนื่องจากผู้ป่วยมักมีความคิดถึงเรื่องต่างๆ มากกว่าปกติ ผู้ป่วยพูดมาก หรือมีเรื่องราวจะพูดมากเกินไป จนไม่สามารถรั้งให้หยุดพูด หรือเปลี่ยนเรื่องกลับมาได้ ก็จะเรียกอาการนั้นว่า pressure of speech แล้วยังมีลักษณะกระแสการพูดที่พูดซ้ำตามคำพูดของผู้อื่น หรือพูดทวนคำที่ถูกถาม แบบนี้ก็มีใช่ไหมคะ มีจ้ะ เราเรียกว่า echolalia
Echolalia.
ต่อไปเป็นด้านอารมณ์ ประกอบด้วยพื้นฐานอารมณ์และอารมณ์ปัจจุบัน
Mood.
เป็นพื้นฐานอารมณ์หมายถึงอารมณ์ที่เป็นอยู่ต่อเนื่อง เป็นอารมณ์ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นในระยะนั้น นั่นหมายถึงอารมณ์ในขณะที่ผู้ป่วยอยู่ที่บ้าน ก่อนมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาล อารมณ์ปัจจุบัน
Affect.
มักหมายถึงอารมณ์ณเวลานั้นขณะคุยกับแพทย์หรือพยาบาลใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ อารมณ์ที่ตรวจพบเช่น อารมณ์ปกติ
Euphoria.
แสดงอารมณ์น้อยกว่าปกติ
Restricted affect.
อารมณ์เฉยเมย
Blunted or flat affect.
อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายหรือที่เรียกว่า
Labile affect.
อารมณ์หงุดหงิดง่ายหรือที่เรียกว่า
Irritable affect.
นอกจากนี้ยังมีอารมณ์เศร้า อารมณ์กังวลใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ อารมณ์กังวลหรือที่เรียกว่า
Anxious affect.
นอกจากประเมินลักษณะอารมณ์ในปัจจุบันแล้ว พยาบาลจะต้องสังเกตด้วยว่า การแสดงออกทางอารมณ์ของผู้รับบริการนั้นเหมาะสม หรือไม่เหมาะสมกับเรื่องที่กำลังคุยกันอยู่หรือไม่ เช่น เมื่อผู้รับบริการบอกว่ารู้สึกคิดถึงลูกมาก หน้าตาก็ควรจะมีลักษณะซึมเศร้า เสียใจใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ เราก็จะประเมินว่าการแสดงออกทางอารมณ์ของผู้รับบริการ สอดคล้องกับเนื้อหาที่สนทนา หรือที่เรียกว่า
Appropriate affect.
หัวข้อต่อไป ความคิด หัวข้อต่อไป ความคิด ตรวจโดยการสัมภาษณ์และสังเกต ประกอบด้วยสองหัวข้อใหญ่คือ กระแสความคิด และเนื้อหาของความคิด สำหรับเนื้อหาของความคิดหรือที่เรียกว่า thought content ต้องตรวจดูว่า ผู้ป่วยมีความผิดปกติในเนื้อหาของความคิดหรือไม่ โดยทั่วไปมักสังเกตจากความคิดในห้าลักษณะ ได้แก่ แอนนาจำได้ค่ะ ในหัวข้อของเนื้อหาความคิด แอนนาขอทวนนะคะไปเลยจ้า ความคิดหมกมุ่น
Preoccupation thought.
มีลักษณะเป็นอย่างไรจ๊ะ เป็นความคิดความกังวลที่เกิดวนเวียนอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เช่น กังวลเรื่องความเจ็บป่วย เรื่องครอบครัว หรือการงาน ซึ่งอาจจะสังเกตได้จากผู้รับบริการจะพูดในประเด็นนี้บ่อยๆ ต้องแล้วค่ะ แล้วอาการย้ำคิดล่ะคะ ผู้ป่วยจะมีลักษณะอย่างไรนะคะ
Obsession thought.
ป่วยมีความคิดซ้ำๆในเรื่องหนึ่งอย่างมาก เป็นความคิดที่รบกวนผู้ป่วยและผู้ป่วยไม่สามารถหยุดความคิดนั้นได้ทำให้รู้สึกกังวลมาก และพยายามกำจัดความคิดนั้น เก่งมากเลยจ้ะแอนนา ดังนั้นผู้ป่วยที่มีอาการย้ำคิดบางราย อาจมีการย้ำทำเกิดขึ้นตามมาก็ได้ เนื้อหาของความคิดต่อไปที่แอนนาจะต้องประเมินคือ อาการกลัวที่ผิดปกติ หรือที่เรียกว่าโฟเบีย หมายถึงอะไรนะคะ ความกลัวที่มากผิดปกติ และมีความกังวลมาก โดยผู้รับบริการเองทราบว่าไม่ควรกลัวมากเช่นนั้น แต่ก็ควบคุมความกลัวไม่ได้ ตัวอย่างเช่น กลัวที่สูง กลัวที่แคบ กลัวเชื้อโรค กลัวผลไม้บางชนิด ที่แอนนาได้เจอคือกลัวสับปะรดค่ะ ต่อไปเป็นอาการหลงผิด หรือที่เรียกว่า
Delusion.
เป็นความเชื่อในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง ไม่สัมพันธ์กับบริบทจริงในชีวิตของผู้รับบริการ และไม่ได้เป็นความเชื่อตามขนบประเพณี หรือวัฒนธรรมในสังคมของผู้รับบริการ ความหลงผิดนี้เป็นความเชื่อที่ฝังแน่นเปลี่ยนแปลงยาก แอนนายกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมคะ ว่าอาการหลงผิดมีอะไรบ้าง ได้สิคะ หลงผิดคิดว่ามีคนมาปองร้าย หรือที่เรียกว่า
Persecutory delusion.
ผู้ป่วยบางคนที่มีอาการระแวงว่าคนอื่นจะมาปองร้าย อาจมีพฤติกรรมเช่น แยกตัว เก็บตัว ออกห่างจากผู้อื่น ออกจากบ้านน้อยลงหรือไม่ออกจากบ้าน มีท่าทีระแวดระวัง พยายามสอดส่องมองรอบๆตัวอยู่เสมอ คิดว่ามีคนติดตาม เก่งมากจ้ะแอนนา ดังนั้นผู้ป่วยบางคนอาจพกพาอาวุธติดตัว เนื่องจากกลัวถูกทำร้าย บางคนมีความคิดระแวงว่าจะถูกวางยาพิษ ภาวะหลงผิดต่อไปคือหลงผิดคิดว่ามีคนมานินทา มีคนพูดถึงหรืออ้างถึงค่ะ
Delusion of reference.
ผู้รับบริการจะปักใจเชื่อว่ามีคนพูดถึงตนทั้งๆที่ไม่มีเหตุการณ์จริง ไม่มีหลักฐานอ้างถึงจริง บางคนรู้สึกว่ามีการนำเรื่องราวของตนไปเผยแพร่ในที่สาธารณะ เช่น ในโทรทัศน์ หรือสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ส่งผลให้ผู้ป่วยบางคนแสดงออกถึงอาการนี้ โดยไม่ยอมอ่านหนังสือพิมพ์ไม่ดูโทรทัศน์ รวมไปถึงอาจไม่ชอบให้ญาติหรือคนในครอบครัว ติดต่อสื่อสารต่างๆ เหล่านี้ด้วย ใช่แล้วจ้ะ แล้วอาการหลงผิดประเภทว่า ความคิดแพร่กระจายออกไปจนคนอื่นล่วงรู้ความคิดของตนได้ หรือตนเองสามารถล่วงรู้ความคิดของผู้อื่นได้ล่ะคะ มันเป็นอย่างไรนะคะ
Thought broadcasting delusion.
ผู้ป่วยอาจมีความคิดว่าคนอื่นร่วงรู้ความคิดของตนเองได้ โดยที่ผู้ป่วยไม่ต้องบอกความคิดนั้น เนื่องจากความคิดของตนเองแพร่กระจาย เหมือนสัญญาณออกไป แล้วมีเครื่องรับสัญญาณนั้นได้ บางคนรู้สึกว่ามีอุปกรณ์บางชนิด เช่นกล้องถ่ายรูปมาแอบถ่ายภาพ แล้วนำไปเผยแพร่ให้ผู้อื่นรู้ หรือในทางกลับกัน ความคิดของผู้อื่นก็แพร่กระจายออกมา และผู้ป่วยสามารถรับรู้ได้ ความหลงผิดลักษณะนี้ทำให้ผู้ป่วยระแวง กลัว หรือไม่ไว้วางใจผู้อื่นค่ะ ต่อไปเป็นอาการหลงผิดว่าตนเองถูกบังคับควบคุมโดยสิ่งอื่น หรืออำนาจอื่น ให้ทำในสิ่งต่างๆค่ะ
Delusion of being controlled.
ผู้ป่วยมักรู้สึกว่ามีอำนาจบางอย่างมาควบคุมให้ผู้ป่วยทำอะไรหรือไม่ทำกิจกรรมบางอย่าง โดยที่ผู้ป่วยไม่เต็มใจแต่ฝืนไม่ทำตามไม่ได้ เช่น ให้ผู้ป่วยนอนนิ่งๆ ไม่พูดไม่ขยับตัวเป็นเวลานานๆ ใช่แล้วค่ะ แล้วยังมีอาการหลงผิดที่เรียกว่า หลงผิดว่าเก่งพิเศษกว่าคนอื่น
Grandiosity, grandeur delusion.
ผู้ป่วยจะมีความคิดว่าตนเองมีความสามารถพิเศษมากกว่าคนอื่นในเรื่องต่างๆ เช่น สามารถติดต่อกับพระเจ้าได้ ตนเองมีเชื้อราชวงศ์ หรือรู้จักสนิทสนมกับบุคคลชั้นสูงต่างๆ ทั้งๆที่ผู้ป่วยไม่ได้มีคุณสมบัติเหล่านั้นจริง แล้วยังมีอาการหลงผิดที่คิดว่าผู้อื่นมาหลงรักด้วยใช่ไหมคะ
Erotomanic delusion.
ใช่จ้ะ เช่น คิดว่านักแสดงหรือผู้ที่มีชื่อเสียงมาแอบชอบตนเองทั้งๆที่ไม่เคยติดต่อกันมาก่อน นอกจากนี้ยังมีภาวะหลงผิดที่คิดว่าสามีหรือภรรยานอกใจด้วยนะคะ
Delusion of jealousy.
การประเมินเนื้อหาของความคิดหัวข้อประเมินสุดท้ายคือ ความคิดฆ่าตัวตาย หรือความคิดทำร้ายผู้อื่นค่ะ ความคิดทำร้ายตนเองหรือความคิดฆ่าตัวตายจำเป็นจะต้องประเมินว่าผู้รับบริการมีความคิดนี้หรือไม่ เพราะเสี่ยงต่อการสูญเสียชีวิตของผู้รับบริการ ดังนั้นคำถามที่อาจใช้เช่น ช่วงที่รู้สึกท้อแท้เคยรู้สึกหมดหวังจนถึงขั้นไม่อยากมีชีวิตอยู่บ้างหรือไม่ แบบนี้ใช้ได้ไหมคะ ใช่จ้ะ สำหรับหัวข้อต่อไปเราจะประเมินในเรื่องการรับรู้หรือที่เรียกว่า perception คือความสามารถของผู้รับบริการในการรับรู้เกี่ยวกับตนเองและโลกภายนอก ผ่านทางระบบประสาทสัมผัสทั้งห้าของร่างกาย ได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้นสัมผัส มักพบความผิดปกติในสองลักษณะได้แก่ ประสาทหลอนค่ะ คือการรับรู้ที่ผิดปกติผ่านทางประสาทสัมผัสทั้งห้า โดยปราศจากสิ่งเร้าจากภายนอกค่ะ ใช่จ้ะ หรือที่เรียกว่า
Hallucination.
ได้แก่ ภาพหลอน
Visual hallucination.
หูแว่วหรือเสียงแว่ว
Auditory hallucination.
ประสาทหลอนทางกลิ่นหรือเคยได้กลิ่นแบบที่คนอื่นเขาไม่ได้กลิ่นกันมาก่อน
Olfactory hallucination.
ประสาทหลอนทางรสชาติ เช่น ได้รับรสและรู้สึกแปลกๆ เช่น อาจจะรู้สึกเหมือนถูกวางยาพิษ
Gustatory hallucination.
ประสาทหลอนทางผิวสัมผัส ผู้ป่วยจะรู้สึกว่ามีอะไรมาสัมผัสตนเอง แต่จริงๆไม่มี
Tactile hallucination.
การรับรู้ต่อไปคือการแปลสิ่งเร้าผิด คือการแปลการรับรู้ผิด มีสิ่งกระตุ้นผ่านทางประสาทสัมผัสทั้งห้าจริง แต่ผู้ป่วยแปลสิ่งเร้านั้นผิด หรือที่เรียกว่า
Illusion.
ตัวอย่างเช่น ผู้ป่วยเห็นสายน้ำเกลือเป็นงู แสดงว่าผู้ป่วยมีภาวะ Visual Illusion ไม่ใช่ Visual Hallucination แอนนาคะ ถ้าผู้รับบริการบอกว่า มีคนกวักมือกำลังเรียกตนเองอยู่ แอนนามองไปที่หน้าต่างแล้วพบว่ามีผ้าม่านสั่นสั่นพลิ้วเพราะมีลมอยู่ แอนนาคิดว่าผู้รับบริการมีภาวะอะไรคะ มีภาวะ Visual Illusion ใช่ไหมคะ เนื่องจากมีผ้าม่านเป็นสิ่งเร้าค่ะ เก่งมากจ้ะแอนนา แล้วถ้าผู้ป่วยบอกว่า ได้ยินเสียงมาคุยด้วย ทั้งที่บริเวณนั้นไม่มีเสียงใครมาพูดคุยเลย แอนนาคิดว่าผู้ป่วยมีภาวะอะไรคะ ประเมินแล้วไม่มีสิ่งเร้า แปลว่า ผู้ป่วยอาจมีภาวะหูแว่ว หรือที่เรียกว่า
Auditory hallucination.
หัวข้อต่อไปสำหรับการตรวจ Mental Status Examination หรือการตรวจสภาพจิตคือ การรับรู้ตัวเองและสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะประกอบด้วยการตรวจที่เน้น ห้า ด้านได้แก่
Orientation.
การรับรู้เวลาสถานที่และบุคคล บันทึกผลการตรวจว่าผู้รับบริการมีการรับรู้ที่เหมาะสมทั้ง สาม เรื่องหรือไม่ ก็จะประกอบด้วย Good Orientation to Time Place Person หรือไม่เหมาะสมหรือที่เรียกว่า Disorientation หัวข้อต่อไปเราจะประเมินความจำใช่ไหมคะ โดยจะประเมินความจำใน สาม ระยะ ได้แก่ ความจำในอดีตหรือที่เรียกว่า
Remote memory.
โดยสอบถามข้อมูลในอดีตของผู้รับบริการที่ผู้ตรวจสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้ เช่น วันเดือนปีเกิดของผู้รับบริการ ภูมิลำเนาเดิมของผู้รับบริการ หรือโรงเรียนสมัยเรียนเดิมของผู้รับบริการ ใช่แล้วค่ะ ต่อไปเป็นการสอบถามหรือประเมินความจำระยะกลาง หรือที่เรียกว่า Recent Memory ตรวจโดยถามเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน เช่น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหนึ่งในสองวันนั้น หรืออาหารที่ผู้ป่วยทานมื้อล่าสุด หรือเช่น เมื่อวานตอนเช้าได้เข้าร่วมทำกลุ่มกิจกรรมบำบัดอะไรบ้าง หรือเมื่อวานตอนเช้าได้ฟังสอนสุขศึกษาเรื่องอะไรบ้าง แบบนี้ก็ใช้ได้ใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ ถูกต้องเลย เราประเมินความจำในอดีตแล้ว ความจำระยะกลางแล้ว ต่อไปเราจะต้องประเมินความจำระยะใกล้ หรือที่เรียกว่า
Immediate retention and recall memory.
โดยผู้ตรวจจะพูดชื่อสิ่งของสามอย่างที่ไม่สัมพันธ์กันให้ผู้รับบริการฟัง เช่น ต้นไม้ พัดลม ปากกา แล้วขอให้ผู้รับบริการพูดทวนทันที หลังจากที่พูดจบ หากผู้รับบริการจำได้ทั้งสามอย่าง เรียกว่ามี immediate recall memory ดี ต่อมาให้อธิบายผู้รับบริการว่าให้จำชื่อทั้งสามอย่างไว้ระยะหนึ่ง อีกประมาณ สามถึงห้า นาที จะกลับมาถามซ้ำ ต้นไม้ พัดลม ปากกา ใช่ไหมคะ เดี๋ยวแอนนาจะกลับมาตอบซ้ำค่ะ หัวข้อต่อไปคือเราจะประเมินสมาธิและความตั้งใจ แอนนาจำได้ไหมคะว่าหัวข้อนี้เราประเมินกันด้วยอะไรบ้าง จำได้ค่ะ สมาธิหรือที่เรียกว่า
Concentration.
ประเมินโดยให้ผู้รับบริการนับเลขในใจเป็นชุดต่อเนื่อง เช่น หนึ่งร้อยลบเจ็ด จำนวน ห้า ครั้ง หรืออาจจะใช้ ยี่สิบลบสาม ก็ได้ค่ะ ถูกต้องค่ะ หากทำได้ให้ถือว่าผู้ป่วยมีสมาธิดี ต่อไปเป็นการประเมิน attention เป็นการประเมินความตั้งใจ แล้วก็เป็นการตรวจสอบสมาธิเช่นเดียวกันค่ะ เราจะให้ผู้รับบริการพูดตามตัวเลขไปข้างหน้า หรือที่เรียกว่า digit forward และพูดถอยหลังตัวเลขหรือที่เรียกว่า digit backward ทั้งนี้การให้ผู้ป่วยพูดตามตัวเลขไปข้างหน้า หรือที่เรียกว่า digit forward และพูดทวนถอยหลังหรือที่เรียกว่า digit backward จะมีชุดตัวเลขให้นะคะ โดยทั่วไปค่าปกติของ digit forward จะได้ หกถึงเจ็ด หลัก และ digit backward จะได้ สามถึงสี่ หลัก ถ้าผู้รับบริการทำได้ก็ประเมินได้ว่าผู้รับบริการมีความตั้งใจ เช่น ถ้าพี่อ่านตัวเลขว่า สองเจ็ดเก้า แอนนาต้องพูดตามว่าอะไรนะคะ สองเจ็ดเก้า ค่ะ แปดหนึ่งเก้าห้า แปดหนึ่งเก้าห้า ค่ะ เจ็ดห้าสี่ศูนย์เก้า เจ็ดห้าสี่ศูนย์เก้า สองแปดเจ็ดห้าเก้าสี่ สองแปดเจ็ดห้าเก้าสี่ ค่ะ พูดเลขถอยหลังนะคะ เช่น ถ้าพี่พูดว่า หนึ่งแปด แอนนาต้องพูดคำว่า แปดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด ค่ะ เจ็ดหนึ่ง ค่ะ หกห้าสาม สามห้าหก ค่ะ เก่งมากจ้ะแอนนา ต่อไปเรามาพูดในหัวข้อความคิดตามแบบนามธรรมกันนะคะ
Abstract thinking.
แอนนาจำได้ว่าการตรวจความคิดแบบนามธรรม นิยมตรวจโดยถามคำถามให้เปรียบเทียบความเหมือนของสิ่งของสามข้อ ความแตกต่างกันของสิ่งของสามข้อ และให้ความหมายของสุภาษิตสามข้อ รวมเป็นเก้าข้อ แล้วหลังจากนั้นนำมาแปลผลอีกครั้งใช่ไหมคะ ใช่เลยจ้ะ การแปลผลจะนับจำนวนคำตอบว่าส่วนใหญ่เป็นรูปธรรม หรือนามธรรม ผู้รับบริการที่สามารถคิดแบบนามธรรมได้ จะตอบคำถามส่วนใหญ่เป็นแบบนามธรรม หรือควรจะตอบแบบนามธรรมได้ตั้งแต่ หก ข้อขึ้นไปจากทั้งหมด เก้า ข้อจ้ะ ความคิดแบบนามธรรมเป็นความคิดที่พบในเด็กวัยรุ่นและวัยผู้ใหญ่ปกติ เป็นวัยที่สมองสามารถสร้างความคิดรวบยอดได้แล้ว และสามารถนำไปใช้ในการเข้าใจสิ่งต่างๆได้ ส่วนความคิดแบบรูปธรรม จะเป็นความคิดในวัยเด็กเล็กปกติ หรือพบในผู้ที่มีความบกพร่องทางด้านสติปัญญา ผู้ป่วยทางสมอง ส่วนในผู้ป่วยโรคจิต อาจพบว่ามีเนื้อหาความคิดที่ไม่เหมาะสม หรือความคิดที่แปลกประหลาดได้ แอนนาอยากทดลองทำค่ะ ส้มกับกล้วยเหมือนกันอย่างไรคะ เป็นผลไม้เหมือนกันค่ะ ต้องค่ะ แล้วหนูกับแมวเหมือนกันอย่างไรคะ เป็นสัตว์เหมือนกันค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้วโต๊ะกับเก้าอี้เหมือนกันอย่างไรคะ เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้เหมือนกันค่ะ เก่งมากจ้ะแอนนา นี่เป็นตัวอย่างของการประเมินความคิดแบบนามธรรม ในการสอบถามความเหมือน หลังจากนั้นแอนนาจะต้องไปถามเรื่องความแตกต่าง แล้วก็ด้านสุภาษิตคำพังเพยหลังจากหลังจากนั้นแอนนาจะต้องนำคำตอบของผู้รับบริการมาวิเคราะห์ว่าคำตอบที่ได้ ส่วนใหญ่อยู่ในรูปแบบของนามธรรมหรือว่ารูปธรรม แล้วนำมาแปลผลค่ะ หัวข้อต่อไปเป็นการประเมินเชาวน์ปัญญา ประเมินระดับเชาวน์ปัญญาของผู้รับบริการว่าเหมาะสมกับระดับการศึกษา และวัยของผู้รับบริการมากน้อยขนาดไหน และจะประเมินความสนใจสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ เช่นที่เราถามว่านายกรัฐมนตรีของประเทศชื่ออะไร หรือปัจจุบันนี้ประเทศไทยมีกี่จังหวัด จังหวัดที่เกิดใหม่คือจังหวัดอะไร แบบนี้ใช่ไหมคะ ใช่จ้ะสำหรับหัวข้อต่อไปคือการตัดสินใจ
Judgment.
เป็นการใช้การทดสอบสมมุติเหตุการณ์ให้ผู้รับบริการตัดสินใจว่า หากผู้รับบริการอยู่ในเหตุการณ์นั้น ผู้รับบริการจะทำอย่างไร มีข้อคำถามให้ประเมินสามข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งคุณจะทำอย่างไร ถ้าคุณเดินไปพบจดหมายที่จ่าหน้าซองครบ มีสแตมป์เรียบร้อยตกอยู่ที่ถนน คุณจะทำอย่างไร ถ้าออกจากบ้านแล้วล็อกกุญแจบ้าน แล้วคุณพบว่าลืมลูกกุญแจไว้ในบ้าน ข้อนี้แอนนาขอตอบนะคะ แอนนาจะโทรหาคุณแม่ค่ะ เพราะว่าคุณแม่มีกุญแจสำรองอยู่ค่ะ ข้อต่อไปจ้ะ คุณจะทำอย่างไร ถ้าคุณนั่งดูภาพยนตร์อยู่ในโรงภาพยนตร์ และเห็นไฟไหม้เป็นคนแรก แอนนาจะรีบเดินออกมาบอกเจ้าหน้าที่ค่ะ เขาจะได้ไปดูแลเรื่องการดับเพลิงค่ะ การบันทึกผลการตรวจ บันทึกคำบรรยายคำตอบของผู้รับบริการในแต่ละข้อคำถามทั้งสามข้อ การแปลผล การตัดสินใจที่เหมาะสมคือ สามารถแก้ปัญหาแต่ละเรื่องได้ โดยไม่ทำความเดือดร้อนเสียหายต่อตนเอง ทรัพย์สินและผู้อื่น เนื่องจากมีข้อคำถามสามข้อ หากแก้ปัญหาได้เหมาะสมทั้งสามข้อ แปลผลว่า good judgment หากแก้ปัญหาได้เหมาะสม หนึ่งถึงสอง ข้อ แปลผลว่า fair judgment และหากแก้ปัญหาไม่เหมาะสมทั้งสามข้อ แปลผลว่า poor judgment แอนนาเข้าใจแล้วค่ะ หัวข้อต่อไปหัวข้อสุดท้ายที่เราจะคุยกันในวันนี้คือ การหยั่งรู้ความเจ็บป่วยของตนเอง หรือที่เรียกว่า
Insight.
Insight คือการตระหน กรู้ถึงความเจ็บป่วยของผู้รับบริการเอง ซึ่งอาจพบได้หลายลักษณะได้แก่
Poor insight.
คือการปฏิเสธความผิดปกติหรือความเจ็บป่วย เช่น ผู้รับบริการบอกว่าตนไม่ได้ป่วยเป็นอะไร หรือผู้ป่วยจิตเวชเรื้อรังบอกว่า ตนป่วยเป็นโรคทางกาย ทั้งที่มีอาการป่วยทางด้านจิตเวช และแพทย์ได้ให้คำแนะนำไปแล้วใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ ต่อไปเป็นระดับยอมรับและเข้าใจถึงปัญหาและความผิดปกติ แต่ไม่สามารถนำความเข้าใจนั้นมาแก้ไขปัญหาได้
Intellectual insight.
เช่น รับรู้ว่าตนเองเป็นโรคอารมณ์สองขั้ว แต่กินยาไม่สม่ำเสมอ มักหยุดยาเอง และยังไม่สามารถดูแลตัวเองให้เหมาะสม ใช่ไหมคะ ใช่เลยจ้ะ และต่อไปเป็นระดับที่สามารถที่จะเข้าใจสิ่งที่เป็นปัญหาหรือความผิดปกติอย่างแท้จริง และสามารถปรับตัวและจัดการกับปัญหานั้นได้
Emotional insight.
ข้อคำถามที่เราจะใช้ในการประเมิน insight เช่น คุณป่วยเป็นอะไรมา หรือคุณมีวิธีการดูแลตัวเองอย่างไร แบบนี้ก็ใช้ประเมินได้ใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะแอนนา เก่งมาก วันนี้เราได้มาพูดคุยกันด้วยเรื่องการตรวจสภาพจิต หรือที่เรียกว่า Mental Status Examination ครบทั้งแปดหัวข้อแล้ว แอนนามีประเด็นไหนอยากสอบถามเพิ่มเติมอีกไหมคะ ไม่มีอะไรถามเพิ่มเติมค่ะ วันนี้แอนนาได้รับความรู้มากๆเลยค่ะ แอนนาจะกลับไปทบทวนก่อน ถ้ามีข้อสงสัย แอนนาขออนุญาตกลับมาถามคุณคาเรนใหม่นะคะ ยินดีเลยจ้ะจ้ะเดี๋ยวพี่พาไปส่งนะจ๊ะ bye bye จ้ะ เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ